สวัสดีครับปื้มอีซูซุนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับงานเปิดตัวนะครับผม The MU-X Next Peak นะครับผมเป็นตัวใหม่ตัว Minor Change นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับปื้มจะพามาดูว่ามีรุ่นไหนเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีเพิ่มออปชันจุดไหนบ้างนะครับผมไปลุยกันเลยป่ะ เริ่มจากตัวแรกก่อนเลยนะครับผม MU-X Active นะครับผม 1.9 ตัวนี้ ราคาเริ่มต้นที่ 1,184,000 บาทนะครับผมด้านหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED เรียบร้อยแล้วนะครับผม กระจังหน้าใหม่นะครับ แต่ว่ายังคงไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวพาดูด้านหลังสักเล็กน้อยครับด้านหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าทีเด็ดนะครับผม เป็น Full LED เช่นกันครับนี่ ด้านหลังนะครับเป็นเส้นสายสวยงามมากเลยนี่รายละเอียดไฟด้านท้ายนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ลูกค้าในเวอร์ชันแรกนะครับที่ติดตั้งพวกคาดเอวตอนนี้ไม่ต้องใส่เดิมๆมาก็หล่อแล้วนะครับผม ไปลุยกันต่อนะครับกับในรุ่นของ Rs นะครับตัวใหม่ของเรานะครับผมก็คือแทนในรุ่นของ Phantom นะครับเป็นตัว Rs ตัวพิเศษเลย นะครับตัวนี้ ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 1,659,000 บาทนะครับผมสำหรับเครื่อง 3,000 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับแล้วก็ ตัว 4x4 นะครับผมขับเคลื่อน 4 ล้ออยู่ที่ 1,759,000 บาทนะครับ ในรุ่นนี้นะครับไม่มีเครื่อง 1.9 แล้วนะ จะเป็นเครื่อง 3,000 ทั้งหมดนะครับผมเอกลักษณ์ของ Rs จะมีเรื่องของตัวโลโก้ด้านหน้านี้นะครับ ไฟหน้า Full LED เช่นกันครับแล้วก็นี่ Daylight ใหม่ หล่อมากนะครับผม ไฟตัดหมอกมีมาแล้วแล้วก็เป็นบัมเปอร์ด้านหน้านะครับ นี่สวยงามเลย นะครับหล่อๆแบบนี้ Rs นะครับสีเทาไอเกอร์นะครับ เรียบร้อยล้อแม็กสีดำเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า เป็นล้อลายใหม่นะครับผมมีคิ้วล้อเดิมๆมาให้จากโรงงานเลย แล้วก็นี่ลูกเล่นด้านข้าง ในรุ่น Rs นะครับมีตัวกล้องรอบคันมาให้แล้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวดูด้านในกันสักเล็กน้อยครับ นี่ ภายใน Rs รายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม เบาะลายใหม่ ปั๊มหัวหมอนเป็น Rs นะครับสีนี้ มาดูในส่วนของกล้องรอบคันครับ คมชัดนะครับแล้วก็มีในส่วนของมุมใต้ท้องรถด้วยนะครับผมนี่ มาตรวัดเรือนไมล์ครับ ดุดันสปอร์ตนะครับสไตล์ Rs นะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับมีทั้งหมด3สีนะมีขาวมุก แล้วก็สีนี้นะครับสีเทาไอเกอร์สีใหม่นะครับแล้วก็สีดำนะครับผมใครชอบรุ่นนี้ ลองดูไว้ก่อนได้เลยนะครับ มาดูกันต่อนะครับกับสีแดง Ultimate นะครับผมทั้ง 1.9 และ 3.0 นะครับ อันนี้จะเป็นสีแดง Ultimate นะครับผมกระจังหน้าแบบนี้นะ สังเกตนะครับ Ultimate หน้าแบบนี้ Rs จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับผม Rs จะเป็นแบบว่าคุมโทนดำๆนะครับ แต่ว่า Ultimate ยังคงเอกลักษณ์เดิมนะครับ เป็น 2 เขี้ยวตรงกลาง ที่เหลือออปชันเหมือนกันหมดครับ ด้านล่างอาจจะไม่มีตัว bumper มาให้นะครับผม ภายในยังคงคอนเซปต์สีเดิมนะครับ สี Macchiato Brown นะครับผมแต่ว่าคอนโซลมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับผม นี่ ปลั๊กเดิมไม่มีให้แล้วนะครับ ด้านไหนครับ ด้านในนะครับ ประมาณนี้ คอนโซลมีการเปลี่ยนใหม่นะครับลวดลายใหม่ จอขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Auto นะครับ แล้วก็เป็น Type C ทั้งหมดแล้วนะครับ ในรุ่น Ultimate หรือว่ารุ่น Active ขึ้นมานะครับ ด้านท้ายนะครับ สีแดง หล่อมาก แล้วก็มาดูสีขาวของเราครับ ตัว Rs สีขาวนะครับ ตัวนี้ นี่ ต้องบอกเลยว่า Rs สีขาวเนี่ยหล่อมากเลยนะครับผมยังชอบเลยนะครับผม เพราะว่าสีขาวเนี่ยมันทำให้รถมันดูเด่นมากเลยนะครับสำหรับตัว Rs นี่นะครับ Rs สัญลักษณ์แบบนี้นะ หล่อๆเลยครับ กระจังหน้าแบบใหญ่ๆนะครับผมดีไซน์ทันสมัย ทรงเนี่ยจะคล้ายๆกับพวก Audi นะครับผม ส่วนด้านในก็เหมือนกับคันสีเทาที่เพิ่งให้ดูนะครับนี่ มีสเกิร์ตมาด้วยนะ ตัว Rs นะครับ เห็นไหมตัวครอบบันได คล้ายๆของแบรนด์วาซูมาเลยนะครับนี่ ให้ดูด้านหลังนิดนึงครับ Rs งาน bumper นะครับ ตัวนี้ สวยมากครับ ท้าย Rs แบบนี้ โอ้โห หล่อจริง หล่อมากๆ อันนี้รถจอดเอียงนะครับผมปื้มเลยไม่ได้กลับกล้องให้มันตรงนะครับ ด้านท้าย bumper ว้าวนะครับผม หล่อมากนะครับ ท้ายอย่างสวยเลย โอเค ไปดูกันต่อครับกับสีอื่นๆนะไป ต่อมานะครับ พามาดูสีเทา ตัว Ultimate กันบ้างนะครับผมเมื่อกี้เราพาไปดูเทา Rs แล้ว มาดูในรุ่น Ultimate หรือว่า Elegant กันบ้าง ก็คงจะเป็นดีไซน์แบบนี้เลยนะครับ ล้อลายใหม่ของ Ultimate ครับ นี่ ลายค่อนข้างเท่นะครับ ต้องรีบจองกันมาเลยนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่า จองก่อนได้ก่อนนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ หน้าของรุ่น Ultimate นะครับ จะไม่เหมือนกับตัว Rs นะ จะเป็นหน้านี้เลยนะครับ ก็ถือว่าหล่อเลยนะครับผมตรงนี้ Ultimate นะครับผม มีพวงมาลัยไฟฟ้าเข้ามานะครับ แต่ว่าไม่มีกล้องรอบคันเหมือนตัว Rs นะครับ ให้ดูภายในสักเล็กน้อยครับไป ลุยกันต่อปึ๊บ คอนโซลด้านในเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับแล้วก็ตัวจอขนาด 9 นิ้วนะครับ แล้วก็เป็น Type C หมดแล้วด้วยนะครับผม เบาะเป็นเบาะลายใหม่นะครับผม นี่โอ้โห สวยงามครับ Ultimate แล้วก็สุดท้ายนี้ ไปดูสีดำกันต่อปะ นี่คือสีดำนะครับ หลายๆคนชอบมากสีนี้นะครับผมแต่ต้องบอกว่าดูแลค่อนข้างยากเลยนะครับผมตัว Ultimate สีดำครับ นี่สวยงามเลย สีดำจะมีความเป็นเมทัลลิกที่เป็นสีน้ำเงินนะครับผมจะเห็นมุกประกายสีน้ำเงินเล็กน้อย นี่ฟึบ เรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ครับ Rs สีเทาครับนี่เรียบร้อย โดยรวมนะครับก็เป็นบรรยากาศในงานนะครับผมเปิดตัวของ MU-X ก็คนค่อนข้างเยอะเลยนะครับในคลิปเนี่ยอาจจะค่อนข้างวุ่นวายหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวตัวจริงมาเมื่อไหร่นะครับผมก็จะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ เอาคร่าวๆไปก่อนน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับเรียบร้อยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ